แจกพิกัดร้านหัวปลาหม้อไฟเตาถ่านตำนาน ห้าสิบ ปีมากันที่เชิงสะพานเจริญนคร
เรา
หก ใกล้ๆตะวันตกดิน
กับ
ภารกิจแวะมากินหัวปลาหม้อไฟที่ร้านสอวังใหม่ร้านในตำนานที่หลายคนแนะนำเมนูแล้วไปสั่งกันเลยเต้แผ่นบางใหญ่ใส่เครื่องเทศย่างหอมฟุ้ง
ดู หมูสะเต๊ะ
ไปแอบดูอาม่ากระทะเหล็กผัดหมี่ซั่วให้กินกันสดๆ แล้วแวะไปดูเขาตั้งหม้อไฟถ่านโหน่าตื่นเต้นสุดๆ
ล้อ
ไม่นานอาหารทุกจานก็มาเสิร์ฟโหยน่าทานทุกจานเลย ไปลองชิมกันแผ่นบางใหญ่หอมเครื่องเทศน้ำจิ้มอร่อยไม่หวานแหลมทานพร้อมน้ำอาจารย์รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆกับหอมแดงพริกและแตงกวาที่ให้มาตัดรสชาติกันได้อย่างพอดีพอดี
หมูสะเต๊ะ กุ้ง
ผัดพริกเกลือกุ้งตัวโตพอดีคำคลุกเคล้ากับกระเทียมพริกไทยกลมกล่อมสมแล้วที่เป็นตำนานมา ห้าสิบ ปีรสชาติพอดีจริงๆเม็ดมะม่วงไก่ผัดมาพอดีไม่เค็มหรือหวานเกินไปไก่ยังนุ่มพอดีเคี้ยวรสมือนี่ยังเฟี้ยวเลยมีซั่วฝีมืออาม่ารสมือคือกลมกล่อมสุดๆ
ไก่ผัด ผัดมี
balance รสชาติได้สมบูรณ์กลิ่นคั่วกระทะมาฟุ้งเส้นหมี่ซั่วคือทานเพลินมากๆหมึกและกุ้งก็ไม่ overcook ดีจัดๆเลย
ยำไข่ปลาชิ้นโตๆไม่คาวแซ่บถูกใจใช่เลย
ได้เวลาหัวปลาจีนต้มกับเผือกมาถึงร้านก็ต้องเลือกไม่ต้องสงสัยหาทานยากเหลือไม่มากคนทำไงต้มหม้อไฟถ่านแบบนี้ไม่ค่อยมีคนทำร้อนๆคือกลมกล่อมมันๆนัวๆลองชิมหัวปลาไม่คาวเข้ากันนะแบบนี้รออะไรให้รีบมาสอวังใหม่ร้านนี้มาอย่าช้าเอ่ย
สด รู้